อุ้ยมีการจับไว้ทัน
ดูคลิปที่หนากำลังอัดเลยอะ
มันไม่ใช่เส้นอื่นหรอกแต่น้องอุ้มอะคือ ใส่วุ้นเส้นไปครึ่งซอง
เส้นมันอืดค่ะทุกคน ไม
ไม่ใช่
่ หืม เอา นายเอา ก็เอาใหม่บอกเอาเยอะๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีกันจอมแก่นนะคะ ปกติเราจะไม่พูดชื่อช่องนะคะ แต่ว่าหลานสาวอยากให้พูดชื่อช่องนะคะ แล้วก็ ช่องเราทำอะไรบ้างนะคะ เป็นช่องอะไรทำอะไรนะคะ ก็คือช่องเรานะคะ ก็เป็นช่องที่ทำไปเรื่อยพูดไปเรื่อยกินไปเรื่อยค่ะทุกคน วันนี้เห็นผักบุ้งงามๆไหมคะนี่ เราจะมาทำเมนู เย็นตาโฟ พร้อมแล้วก็ไปทำแล้วก็ไปกินด้วยกันเลยค่ะ วันนี้มี2เส้นนะคะ เส้นใหญ่แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ มาใส่เครื่องกันเลยนะคะทุกคนมีเกี๊ยวทอดกุ้งทอดลูกชิ้นปลายาวนะคะ ใครชอบอะไรใส่ลงไปเลยนะคะทำเองจะใส่เท่าไหร่ก็ได้จ้า จานแรกของคุณตาเหมือนเดิมนะคะ นี่เสร็จแล้ว น่าทานมากๆเลย
น่าทานมากๆ
นี่
น่ากินมากๆเลย
เอาเกี๊ยวไปอีกทีลูก เอาเยอะๆเลยลูก
แค่นี้แหละ หืม เอา นายเอา ก็เอาใหม่บอกเอาเยอะๆ
มันไม่ใช่เส้นอื่นหรอกแต่น้องอุ้มอะคือ ใส่วุ้นเส้นไปครึ่งซอง นี่ดูของน้าน้อย นี่นะคะวิถี
น่ารักมาก
น่าทานมากๆเลย ดูตัดภาพไปที่อันนี้นะคะ
เส้นมันอืดค่ะทุกคน
ไม่
ไม่
ใช่เส้นมันอืด หนูใส่วุ้นเส้นไปครึ่งซองอะ
อร่อยไม่ เฮ้ยเนี่ยเครื่องมันเยอะนะ
แบบนี้
ไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ทำให้ไป
ขนมด้วย
อะไรครับ อะไรครับเกี๊ยวให้แม่หน่อยไป
โอเค
ไม่ทำไมไม่น้อยน่ากิน เส้นน้อยน้ำเยอะใช่ไหม
โอ้ยต้องร้องบอกไว้ดูแม่เขาทำงานอยู่ไหมไม่ให้ แม่ที่ดูมั้ง
เดินกลับมา
ดูสิดูเฉยๆเนาะเดี๋ยวพิมพ์
อย่าเล่นนะตกแตกก็ เดินกลับมาอีกทีอ่ะ รวมจะเต็มหม้อแล้ว ลวกเข้าใจคำว่าลวกไหมก๋วยเตี๋ยวแป๊บเดียว
ขอดูหน่อย
น้องอุ้มไปขึ้นต่อ อย่าโดนโทรศัพท์หล่นนะจ๊ะ
ดูกินอย่างอร่อยอร่อย
เฮ้ย เรากดถ่ายด้วย
เฮ้ย อุ้ยมีการจับไว้กัน
ดูคลิปที่หนากำลังอัดเลยอะ
ได้นอนแล้ว เด้งเลย ดังเลย ฉันจับให้
เดี๋ยวให้ตากับยายกินอยู่เฉยอยู่เฉย
ว่าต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 า ไม่เอาตา ไม่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแม่ทำให้ เฮ้ยไม่แล้วลูก มีแมวล้าง
กินให้อร่อยนะ
ข้าวหอมกินไหมลูก
ไม่กินค่ะ
ทำไมอ่ะ การอย่าเหยียบลูกเดี๋ยวตกหอมไปดูน้องนะ
ดูน้องจับ โทรศัพท์สิ จับโทรศัพท์
เนี่ยแหละผมช่องมีการเขาเป็นเจ้าของช่องก็อย่างนี้แหละมีการจอมแก่น
เดี๋ยวล้ม
ใช่ไหมน้องอุ้ม
นี่ค่ะพ่อแม่กินอร่อยอร่อย ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืม ถูกใจให้คอมเมนต์เยอะๆนี่ค่ะ ต้องคอมเมนต์วิธีสละ ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นยังไงก็มาเชิญดูกันเลย ก็ดีค่ะพี่กัญญากด นี่มันจะทำอะไรมั่ว นี่ค่ะก็จะไม่เป็นแรงใจของเรา เรา คน สู้วิกฤต สำหรับของเราเป็นพ่อแม่ ด้วยนะคะสวัสดีเราชื่อ เก๋ไก่ฉลับอีกกันนะคะ นี่ค่ะ